สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟังคำแนะนำนะครับสำหรับนักเทรดมือใหม่นะฮะ จากยอดนักเทรดพอร์ตพันล้านฮะประสบการณ์ห้าสิบปีฮะว่า ถ้าคุณอยากจะฉลาดกว่านะฮะกำไรมากกว่านักเทรดส่วนใหญ่เนี่ย มีสิ่งที่คุณควรเลี่ยงครับแล้วก็ควรทำก่อนนะฮะถ้ามือใหม่ ฟังคลิปนี้ แล้วทำตามที่เขาแนะนำนะคุณจะมีโอกาสที่จะ ฉลาดมากกว่าครับและกำไรมากกว่านะฮะผมได้เดียจากนี้นะฮะ เป็นบทความ ออนไลน์นะของฝรั่งนะ อ่ามันเป็นคำแนะนำนะครับ ชื่อบทความว่า Trading Veteran นะฮะ Tom Basso Explain Simple Principle for Becoming Smarter More Profitable Trader นะเป็นคำแนะนำฮะจาก นักเทรดที่โอ้ ประสบการณ์สูงฮะ อธิบายว่า เคล็ดลับฮะเคล็ดลับง่ายๆครับที่ทำให้คุณนั้นฉลาดกว่า แล้วก็ได้กำไรมากกว่านะฮะ ก่อนอื่นเออลืมไปลืมไปนะเผื่อเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับผมมีอีบุ๊กเล่มใหม่นะ ชื่อว่าสิบปี Zyo Trading Journey นะฮะ ฟรีนะฮะ มีให้อ่านแล้วที่ แอปเมฟนะฮะ mebmarket นะฮะก็เข้าไปได้นะเดี๋ยวนี้จะคิดว่าน่าสนใจนะครับก็เนี่ยฟรีนะ เพิ่ง อัพขึ้นสิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยฮะก็ผ่านมาสี่วันนะครับก็มียอด โหลดโอ้โหเยอะมากเลยครับก็ ยินดีด้วยครับที่ได้อ่านนะฮะเล่มนี้เนาะ กลับมาครับที่ คำแนะนำนะครับ คุณทอมมัสโซเนี่ยก็หนึ่งเป็นหนึ่งใน Market Wizard นะครับแล้วก็พอร์ตตอนเนี้ย estimate นะมีการ คาดคาดว่านะประมาณประมาณรายได้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ครับก็ตีประมาณสักพันล้านนะ สามพัน ล้าน สี่พัน ล้านนะฮะ เขาเป็น Market Wizard ครับแล้วก็เป็น นักเทรดที่เรียกว่า Trend Following ฮะเทรดตามเทรนด์ฮะ หลักการเขานี่โอ้โหเรียบง่ายมากครับคือเขา ซื้อนะฮะ เขาเทรดแบบสุ่มฮะเขาซื้อแบบสุ่มเลยฮะ แต่ว่าเขาจะเลือก เลือกเอ่อสินทรัพย์ที่มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็มีการ ตั้งระดับ ขนาด stop loss เลยฮะตั้งแต่แรกเลยแล้วก็แบ่งกระจายความเสี่ยงครับไปหลายๆตลาดนะครับ นี่ก็เป็น หลักการเขาครับที่ทำให้เขาเทรดได้กำไรอย่างมากมายแล้วก็เป็น Market Wizard แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ว่า เขาเป็นนักเทรดที่อารมณ์ดีมากครับมี เรียกว่ามีเรียกว่าเป็นเป็นคนที่จิตใจ จิตใจยืดหยุ่นปล่อยวางแล้วก็เป็นคนที่ น่าคบหานะประมาณนี้นะฮะเขาก็ตอนนี้ก็ยังทำคอนเทนต์อยู่นะเขาก็มีการเขียนหนังสือครับแล้วก็ มีการ ทำพอดแคสต์นะฮะทำทำเว็บไซต์ตัวเองด้วยด้วยซ้ำไปนะครับ มีบทความนี้ครับเขาก็มีการให้สัมภาษณ์นะเขาไปสัมภาษณ์ ทอมทอมบัสโซเนี่ยฮะ เขาเขาต้องสังเกตว่านักเทรดมือใหม่นะส่วนใหญ่เนี่ย มีปัญหาครับมีปัญหาตรงที่เขาไปพลาดคือว่า เขาขาดกลยุทธ์ฮะแล้วก็ชอบฟังคำทำนายครับแล้วก็ชอบ ชอบติดตามฮะโพสต์ออนไลน์ครับที่ เป็นประเด็นเป็นคอนเทนต์ที่ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆฮะแล้วก็ ทำตามสัญญาณ สัญญาณการซื้อขายที่ ที่นำไปสู่การลองผิดลองถูกครับ ซึ่งมันไม่ work ฮะแล้วก็ ไม่ไม่สามารถการันตีผลตอบแทนที่เชื่อถือได้ครับแล้วก็ไม่มีการ สนใจครับในการควบคุมความเสี่ยงที่ดีครับแล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งจุดออกครับ ถ้าอะไรก็ตามที่ไม่เป็นตามแผนที่วางไว้ครับเนี่ย นี่คือข้อสังเกตนะที่ทอมบัสโซเนี่ยนะประสบการณ์ห้าสิบปีนะ เขา ตั้งข้อสังเกตว่า เขาเจอข้อผิดพลาดที่มือใหม่ ส่วนใหญ่นะเขาทำคืออะไรนะเอาใหม่นะครับคือ ไม่มีกลยุทธ์ฮะ แล้วก็ สนใจครับที่จะ เทรดตามคำทำนายครับการคาดการณ์อนาคตนะฮะ แล้วก็ชอบจังเลยฮะที่ไปหาหุ้นออนไลน์ครับเนี่ย ตามคำแนะนำของคนอื่นครับซึ่ง มันดูเป็นคำแนะนำ ให้จุดซื้อจุดขายนะ ที่มันแบบ โดยเฉพาะจุดซื้อแล้วกันนะจุดขายไม่ค่อยมีละส่วนใหญ่นะออนไลน์นะ เชียร์หุ้นครับเชียร์สินทรัพย์ว่า ว่ามัน มันควรเข้าซื้อแล้วเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่ง เหตุผลที่ทอมบัสโซมองว่ามันเป็นอะไรที่มัน มันไม่น่าเชื่อถือครับนะแต่ว่าด้วยความที่มือใหม่เนาะเราเข้ามาด้วยความโลภก็พอใครบอก บอกว่าเนี่ยควรซื้อตรงนี้เหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งมือใหม่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไอ้มัน มันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย มันมันน่าจะเป็นจริงนะก็ก็ซื้อตามนะแต่ว่าบัสโซว่า ส่วนใหญ่นะ คำแนะนำ คำแนะนำหุ้นแนะนำสินทรัพย์ออนไลน์นั้นมักจะไม่น่าเชื่อถือครับเพราะว่า ไม่มีการบริหารความเสี่ยงที่ดีเลยครับแล้วก็ไม่มีการบอกว่าออกตรงไหนถ้า ถ้าไม่เป็นไปตามแผนนะเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่มือใหม่ เขาเป็นครับพูดง่ายๆเหมือนกับซื้อหวยนะซื้อหวย ซึ่งเป็นความผิดพลาดนะครับ ดังนั้นเนี่ยมือใหม่ครับ ถ้าคุณอยากจะฉลาดกว่าคนส่วนใหญ่นะอย่าครับนะฮะ อย่าได้เทรดแบบไม่มีแผนครับ อย่าเทรดแบบไม่มีกลยุทธ์นะฮะ อย่าได้ฟังคำนายชาวบ้านอย่าได้ฟังคำทำนายชาวบ้านครับ และอย่าได้ซื้อตามการเชียร์ของ บรรดา คนที่สร้างคอนเทนต์ออนไลน์ครับ นี่ครับนี่เป็นคำแนะนำนะแล้วก็ที่สำคัญคือ คุณจะต้อง มีการบริหารความเสี่ยงเสมอครับแล้วก็ ต้องรู้ว่าถ้าผิดแผนจะออกตรงไหนฮะนี่เป็นคำแนะนำของทอมทอมบัสโซนะครับ อีกเรื่องนึงครับที่ ทอมัสโซแนะนำนะเนี่ยเป็นสิ่งที่มือใหม่ควรทำนะขอว่านะเขาแนะนำว่า ศิลปะการลงทุนนั้น มันไม่ใช่ มันไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ มันไม่มีแนวทางเดียวที่มันใช่สำหรับทุกคนนะ ก็คือว่า กลยุทธ์การเทรดของของแต่ละคนเนี่ยควรอยู่ควรขึ้นอยู่กับ จริตของคนนั้นนะฮะ สถานการณ์ของเขาฮะ มันไม่ว่าจะเป็นระดับการรับความเสี่ยงของตัวเองครับนะฮะ ลักษณะของนิสัยครับนะฮะความเข้าใจอาชีพนั้นๆความรู้ด้านคณิตศาสตร์ครับ ระยะเวลาที่คุณนั้นน่ะ จะสามารถอุทิศกับกระบวนการครับเนี่ย มันควร กลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับนักเทรดแต่ละคนนั้น ไม่ควรที่จะ ไปยึดติดว่าต้องไปทางนี้เท่านั้นส่วนใหญ่ไหมนะต้อง วี ไอ เท่านั้นไม่ใช่นะครับ อย่าคิดแบบนั้นนี่ทอมบัสโซบอกนะผมตีความเพิ่มเติมนะคือ ศิลปะการลงทุนแต่ละคนนั้น กลยุทธ์การเทรดแต่ละคนนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับจริตของคนนั้นฮะ ซึ่งเป็นเรื่องของอะไรครับการยอมรับความเสี่ยงของคุณฮะ ความรู้ด้านคณิตศาสตร์ฮะความรู้เรื่องคณิตศาสตร์นะฮะ แล้วก็ระยะเวลาที่ คุณสามารถอุทิศกับการพัฒนากระบวนการนั้นฮะ มันเป็นความแตกต่างส่วนบุคคลครับซึ่ง ทอมัสโซพยายามบอกว่า กลยุทธ์ที่ดีนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับจริตคุณนะคุณชอบแบบไหน การรับความเสี่ยงเป็นแบบไหนครับแล้วก็ความรู้ด้านคณิตศาสตร์คุณเป็นยังไงครับ ต้องไปปรับใช้ ต้องหา ต้องปรับจูนครับคุณถึงจะสามารถที่จะ เจอกลยุทธ์ที่ใช่แล้วก็ ทำเงินได้อย่างสม่ำเสมอ อย่างยาวนานครับนี่ครับนี่เป็นคำแนะนำของ ของยอดนักเทรดนะฮะทอมบัสโซนะเขาเออผมเพิ่งรู้ว่าเขาเป็น อดีตวิศวกรเคมีนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ เขาเทรดแบบ trend following ครับซึ่งมีหนังสือเล่มใหม่แกเนี่ยตั้งชื่อว่า ผมแปลเป็นไทยว่าเป็นนักเทรดที่ เทรดตลอดเวลานะคือหลักการเนี่ยเขาไม่มีการหยุดเทรดนะก็เทรดไปเรื่อยครับไม่มีวันหยุดนะไม่มีการหยุดก็ all weather trader นะเนี่ยประมาณนั้นคือ นักเทรดที่เทรดทุกทุกฤดูกาลนะไม่ว่าฤดูกาลไหนก็เข้าถ้า ถ้าพบว่า คือตลาดเนี้ยเป็นขาขึ้นก็เข้าครับอีกตลาดหนึ่งเป็นขาลงไม่เป็นไรครับก็ไม่เข้า เข้าทุกตลาดที่เป็นขาขึ้นครับไม่มีการบอกว่าเอ้ยช่วงนี้ควรหยุดไม่หยุดนะเขาเทรด ถ้ามันมีเทรนด์ให้เขาเทรดหมดเลยครับนี่ครับนี่เป็นหลักการนะ ก็มือใหม่ลองไปคิดต่อนะครับเรื่องนี้ผลสำคัญนะคือสรุปอีกครั้งนึงว่า ถ้าคุณอยากจะฉลาดมากกว่ากำไรมากกว่านะมือใหม่นะคืออย่าได้เทรดตามการทำนายอนาคตนะฮะ อย่าได้เทรดตามคำแนะนำออนไลน์ฮะ แล้วก็ อย่าได้เทรดโดยที่ไม่มีแผนฮะ คุณจำเป็นจะต้องเทรดโดยการ เคารพความเสี่ยงที่ดีครับ มีจุดออก ที่ระบุไว้ก่อนถ้า มันผิดแผนครับที่สำคัญคือว่าคุณต้องหากลยุทธ์นั้น ที่มันเหมาะกับคุณฮะ ไม่จำเป็นจะต้องไปฟังชาวบ้านว่าถ้าอยากได้กำไรต้องมา สไตล์นี้นะไม่ใช่ครับต้องดูตัวเองว่าคุณน่ะ เหมาะแบบไหนครับซึ่ง โลกนี้นะโลกออนไลน์เนี่ย โลกการลงทุนนะมันก็มีนักเทรดหลายสไตล์ครับ Day Trade ก็มี Swing Trade ก็มี Trend Following ก็มีครับ วี ไอ ก็มีครับเลือกดูครับว่าแบบไหนเหมาะคุณฮะแล้วก็ จากนั้นอ่ะ ถ้าคิดว่าใช่แล้วลงลึกครับ ทำความเข้าใจนะ ดูซิว่าเรารับความเสี่ยงได้แบบไหนอ่าพื้นเพทางจิตใจเราเป็นยังไงแล้วก็เราสามารถอุทิศเวลาได้ ในการเรียนรู้ได้มากแค่ไหนครับพวกเนี้ยจะเป็นส่วนประกอบสำคัญครับที่ทำให้คุณนั้น มีความรู้มากขึ้น รู้ลึกรู้จริงมากขึ้นแล้วก็มีได้กำไรมากขึ้นตามครับฮะ ก็เป็นข้อมูลนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ